สวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอเรื่องของการค้นหาแปลงที่ดิน จากเลขโฉนด ซึ่งจะทำให้เราทราบถึง ผังสีว่าตรงนั้นเป็นสีอะไร สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับท่านที่จะซื้อที่ดิน หรือจะพัฒนาที่ดิน ดูคลิปนี้แล้วท่านจะมีความรู้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่ารูปที่ดินนะครับ แล้วก็ระบบค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับ ก็จะพาเราเราเข้ามาในในหน้านี้นะครับ ของกรมที่ดิน เราก็เลือกจังหวัด สมมุติผมเลือกที่สมุทรปราการนะครับอำเภอโฉนดที่ดินมันมีแสดงอำเภออยู่ของผมเป็นพระสมุทรเจดีย์นะครับ และเลขที่ดินของผมก็คือ สองหนึ่งหกแปดแปด สองหนึ่งหกแปดแปด แล้วก็ทำการค้นหาครับ ครับก็ที่ดินของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีข้อมูลที่เขาบอกไว้ว่ามีระวางนะครับ มีระวาง มีเลขที่โฉนด มีเลขที่ที่ดิน มีหน้าสำรวจนะครับ อยู่ในตำบลอะไร พื้นที่เท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มีราคาประเมินด้วยตรงนี้นะครับ ราคาประเมินนะครับ ซึ่งทำให้เราทราบว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการรังวัดว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สำคัญที่สุดคือค่าธรรมเนียมภาษีอากรเท่าไหร่นะครับ ทั้งการโอน การเช่า การขายนะครับ ตรงนี้ก็จะแจ้งให้ทราบหมด และที่สำคัญกว่านั้นก็คือนะครับ ผมปิดตรงนี้ทิ้งหน้า ที่ดินผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงจุดสีเขียว การทราบผังเมืองนะ เข้าไปคลิกตรงนี้นะ เปิดปิดผังเมืองนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สกอร์เมาส์เข้าออกก็จะทำให้เราทราบได้ว่า พื้นที่เป้าหมายของเรานั้นผังสีอะไร ตรงนี้ของผมเป็นสีม่วงนะฮะสำหรับการทำอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ สีม่วงทำอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ แค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถทราบว่าโฉนดที่ดินที่ท่านถืออยู่นั้น ผังสีอะไรใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จาก HAPPY KORN ครับ